สวัสดีครับลุงป้าน้าอานะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ แล้วก็ พี่ๆแล้วก็น้องๆนะครับ แล้วก็ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ได้กดติดตามผมได้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมมาโดยตลอดและก็ให้กำลังใจผมตลอดผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับ อันนี้คือผมตัดไม้ที่นะ ตัดไม้ ที่อยู่ในรั้วบ้านนะครับ ท่านผู้ชมนะ ว่าตอนนี้ผมก็ตัดกองไว้แล้วตัดตั้งแต่เช้า แล้วนะครับ นะ เนี่ยครับ ผมตัดออกตรงนี้นะครับนะ มันรกนะครับ แล้วดอกมันก็ต้นมันมีดอกแล้วก็ทีนี้มันก็ดอกมันจะร่วงมันก็กระจายแล้วมันก็จะคันด้วยนะครับ เพราะว่าต้นนี้เกิดมันเป็นต้นตังเฉวยนะครับ ต้นตังเฉวยนี่คือมันเป็นต้นยาสมุนไพรนะครับนะ คือว่าแต่ผมก็ต้องตัดทิ้งนะครับ มันก็ เดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาอีกเดี๋ยวผมก็ ถ้าไม่ตัดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน ต้นนี้มันจะ ใบดอกมันจะออกมาแบบ อย่างนี้นะครับ ดอกสีขาวนี้มันก็จะแก่ พอมันแก่ตัวปุ๊บเนี่ยมันก็จะร่วงออกมาแล้วทีนี้มันก็ขี้ฝุ่นมันก็เยอะนะครับ ผมก็ต้องตัดออกนะครับท่านผู้ชมนะให้มันสวยงามนะครับ ในอย่างก็ ผมก็ชอบความสะอาดด้วยนะ แล้วก็ ต้องตัดให้มันออกให้มัน งอกขึ้นมาใหม่ แต่ว่าผมก็จะเลาะออกอยู่แต่ว่ามันขอบมันใหญ่เกิน ผมก็ยังไม่มีเวลาครับท่านผู้ชมนะ ผมจะเลาะออกอยู่แล้ว ต้นนี้คือ มันเป็นต้นยาสมุนไพร มาจากจีนนะครับ คือ จากคนจีนนี่เขาใช้นิยมใช้กันเพราะว่ามัน รักษาทั้ง มะเร็งรักษาทั้งโรคกระเพาะรักษาทั้งลำไส้อักเสบรักษาทั้ง การสิ่งที่กินอาหารเป็นพิษ เก็บยอดเก็บใบมันนะครับต้ม กินก็ได้เคี้ยวสดๆยิ่งดีเลยครับแต่มันขมนะครับ ขมแต่ก็ กินไปก็เดี๋ยวก็ เคี้ยวๆไปกลืนน้ำลายไปปุ๊บเนี่ยสักพักหนึ่งก็มันจะออกหวานๆนะครับ ขมก็ไม่เป็นไรขมเป็นยาเนาะ ถ้าใครกินขมได้นะก็ดีมากเลยนะครับเพราะว่าต้นนี้ ใบต้นนี้ตังเฉวยนี่มันจะขมนะครับ ขมเหมือนผักสะเดานะครับแบบนั้นแหละครับ แต่ผมกินมาแล้ว กินอาหาร กับข้าวกับน้ำกับปลากินของเผ็ดๆแสบท้องนี่กินได้เลยครับ ล้างทันทีเลย ไม่เกิน5 นาที ไม่เกิน5 นาทีนะครับ5 นาที10 นาทีก็ล้างออกแล้ว พอล้างออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็ จะหาย การสิ่งที่เราปวดท้องเจ็บท้องแสบท้องนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ ท่านผู้ชมนะ เพราะว่ามันเป็นที่สมุนไพรดีมากเลยนะครับสรรพคุณดีมากเลย ถ้าไม่เชื่อถ้าเกิดไม่เชื่อก็ search เข้าไปดูใน Google ได้นะครับ ว่าตังเฉาเหวย สรรพคุณเป็นอย่างไรบ้าง search เข้าไปดูใน Google ได้นะครับว่า ยาต้นนี้ ตัวนี้มันรักษาอะไรได้บ้างสรรพคุณมันเป็นอย่างไรบ้าง ก็ให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปดูได้เลยนะครับ search เข้าไปในดูใน Google ได้นะครับ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับ นะ บางคนเขาก็เขาไม่รู้ไงบางคนเขาก็ คิดว่ามันเป็นต้นไม้เฉยๆอะไรเงี้ยก็ บางคนโดยที่เขาไม่รู้อะเนาะ แต่ผมก็ได้เอามาปลูกนี่คือมันเป็นสมุนไพรจริง นะ เวลากินอาหารเป็นพิษ หรือว่ากิน ของเผ็ด กินพริกเผ็ดอะไรเงี้ยเนาะแสบท้อง กินได้เลยล้างท้องได้เลยครับ อันนี้เรื่องจริงครับทำเชื่อลองดูครับ อันนี้คือตัดเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ครับ ตัดเป็นท่อนๆนะครับ นี่ก็จะกองไว้ตรงนู้นนะครับนะ กองไว้ตรงนู้นนะครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือตัดเหลือแต่ตอมันนะครับ นะ อันนี้คือต้นขนุนไม่ตัดนะครับตัวนี้ อันนี้รอให้มันแห้งก่อนครับ รอให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยจุด จุดเผาทิ้ง นะครับ รั้วบ้านผมนี่ ยังไม่ได้ซ่อมแซมเลยครับผมยังไม่มีเวลาคือ ให้ไปเป็นแบบนี้ก่อนแหละ นะ ขนาดถ่านผมยังไม่ได้เผาเลยนะครับท่านผู้ชม ผมจะเผาขายนะครับ เหนื่อยใจสู้ครับ นะ อันนี้คือ อุ้ย อุ้ยหล่นนะครับท่านผู้ชม โทรศัพท์หล่นนะครับพอดีก็ ตกร่วงเลย ดีนะมันไม่แตกโอ้ยตายตายตาย ขอโทษทีนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะ คือ เมื่อกี้ตั้งไม่ได้ดีนะครับพอดีก็ล้มเลยโอ้ เกือบหน้าจอแตกหมดเลยเนาะโอ้ย โทรศัพท์มีเครื่องเดียวด้วย หมดไฟครับหมดไฟโอ้เยอะมากเลย คอแห้ง โอ้ยคอแห้งกัน รู้สึกคอแห้งนะครับท่านผู้ชม อากาศมันเย็นแล้วกลายเป็นคอแห้งเลยครับท่านผู้ชม นะ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ปรับนิดนึง ทางนี้ก็ทำเองหมดเลยนะครับ <coughs> อันนี้คือผมไม่ได้ทาสีนะครับ เป็นปูนยาแนวครับ ทาเลยครับ ไม่ต้องไปซื้อเปลือง กับสีพวกเนี้ยใช่ไหมยาแนวปูนยาแนวทั้งนั้นครับเนี่ยนะ ผมใช้นะครับเนี่ย ทำด้วยฝีมือล้วนๆนะ อันนี้คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ท่านผู้ชมนะ ก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ผมก็ จะได้ยุติการ สนทนาการวิดีโอนะครับการนะ คือผมก็ยังไม่ได้ อาบน้ำแล้วก็ยังไม่ได้ กินข้าวกินน้ำกินปลาเลยนะครับนะ แล้วก็ผมขอ กราบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ พี่ๆแล้วก็น้องๆลุงปาน้าอานะครับ ผมขอ กราบงามๆนะครับ ที่ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับ ที่ได้กดไลค์กดแชร์และ Subscribe กดกระดิ่งให้ผมนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะแล้วก็ขอให้ ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามา ชมคลิปผมได้กดติดตามผมมาตลอดนะครับ ขอให้มีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่เงินมีแต่ทอง ขอให้วันที่ 16 นี้ขอให้ถูกทุกๆท่านนะครับ ถูกหวยรางวัลที่ 1 นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาปีใหม่นี้นะครับนะ อันนี้ก็นี่คือ เป็นของปีใหม่แล้วเนาะ ปี 67 แล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปผมขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา ขอให้ มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง คิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะครับ อย่าให้มีอะไร มาขัดมาขวางนะครับ ขอให้ทำการงานหรือกิจการอะไร ขอให้ลุล่วงไปด้วยดี ขอให้เบื้องบนจงเมตตาคน ดีๆนะ คนที่เขามีศีลมีธรรมคนที่เขา ทำมาหากินเนาะขอให้ ทุกท่านเลยแหละครับนะคนที่เขา ทำมาหากินกิจการอะไรก็ตามเนาะสิ่งที่เราเคยทำงานทำการอะไรตั้งใจสิ่งใดขอให้สมมาตรปรารถนาครับนะครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดหรือว่าไม่เหมาะ ถูกหูถูกตาหรือว่าถูกหูอะไรก็ผิด ตกบกพร่องตรงไหน ตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ผมขออภัยแล้วก็ขอกราบ ขออภัยด้วยนะครับนะ นี่คือว่า ผมก็ได้ทำความสะอาดแล้วก็ตัดต้นไม้ที่อยู่รั้วบ้านผมก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ สิ่งที่ ทุกคอมเมนต์ที่อวยพรให้ผมนะอาบน้ำให้แม่หรือทำงานการอะไรทุกอย่างที่ให้พรผมแล้วก็ให้กำลังใจผมมาตลอดขอให้ สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ขอให้ มีแต่โชคมีแต่ลาภนะครับ แล้วก็ผมขอขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ที่ ให้กำลังใจผมนะครับ แล้วคนที่เขา ท่านที่คอมเมนต์ผมทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอให้มีแต่โชคมีแต่ลาภเหมือนกันนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมมาตรปรารถนานะครับ ขอให้เบื้องบนจนเมตตานะ แล้วก็ให้สิ่งดีๆเข้ามานะครับ สาธุสาธุนะ สาธุขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ สาธุ